ฟอสฟอรัสตกค้างในดินส่งผลเสียอย่างไร ว่าด้วยเรื่องของปุ๋ยฟอสฟอรัสนะครับซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักของพืชที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโต โดยเฉพาะในเรื่องของการเสริมสร้างระบบรากควบคุมการออกดอกออกผล และก็ช่วยในการสร้างเมล็ดอีกด้วยนะครับแต่ถ้าหากเราใช้ปุ๋ยฟอสฟอรัสในดินในปริมาณมากจนเกินไปนะครับจะส่งผลเสียทำให้ธาตุฟอสฟอรัสตกค้างในดิน จะเกิดปฏิกิริยาตกตะกอนกับธาตุอื่นๆ เช่นพวกธาตุสังกะสีธาตุเหล็กและก็ธาตุแมงกานีสซึ่งจะส่งผลให้พืชดูดธาตุอาหารเหล่านั้นไปใช้ไม่ได้ ยิ่งในช่วงที่พืชกำลังออกดอกออกผลผลิตนะครับจะส่งผลทำให้ภายหลังการเก็บเกี่ยวมีการฟื้นฟูต้นได้ยาก เพราะว่าทั้งธาตุสังกะสีธาตุเหล็กและก็ธาตุแมงกานีสนะครับจะมีส่วนช่วยในการสร้างคลอโรฟิลล์สร้างส่วนที่เป็นสีเขียว ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับดังนั้นนะครับถ้าหากพืชขาดธาตุเหล่านี้นะครับจะทำให้ใบมีสีซีดใบเหี่ยว และก็ร่วงหล่น ระบบรากสั้นไม่เจริญเติบโตตามปกติ ดังนั้นนะครับแนะนำปุ๋ยในช่วงบำรุงดอกและก็บำรุงผลก็คือปุ๋ยที่มีธาตุฟอสฟอรัสต่ำนะครับเช่นปุ๋ยสูตร 15 5 20 15 5 25 13 7 35 นะครับ